สถานีฝึกเครื่องบินจำลองหรือบอจำลอง
Workout resumed.
สถานีรอกวิ่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ สถานีฝึกลงพื้น
Workout paused. Workout resumed.
สถานีฝึกบังคับร่ม สถานีฝึกหอสูง สามสิบสี่ ฟุต เดิม ตัวนี้นะครับ
Workout paused.
ยกเลิกให้ไปใช้ฝั่งตรงข้ามของอาคารอเนกประสงค์ อาคารบังคับการหลักสูตรส่งทางอากาศ ก็จะเป็นสนามกระโดดร่มภาคพื้นดินโรงเรียนทหารราบศูนย์การราบสำหรับใช้ฝึกหลักสูตร การรบฝ่ายจู่โจม
Workout paused.
ช่วงสามสัปดาห์แรกก่อนการโดด